เดี๋ยวเรามาดู รากที่ พี่ปิ่มล่อไว้นะคะ คือเราล่อรากไว้ จะมาดูว่า อันนี้ดึงไม่ขึ้นแล้วล่ะ นี่ก็ดึงไม่ขึ้นน่าจะขึ้นแล้ว นี่ มีรากแล้วนะคะ ก็งัดขึ้นมาแบบนี้ อ๋อ มีรากยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงปลูกน้องกันเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้พี่ปิ่มจะ มาผสมดินปลูกเจ้าไลทอปให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะคะ คือวันนี้พี่ปิ่มจะ ลงปลูกเจ้าไลทอปที่ล่อรากนะคะได้ ออกแล้วก็เลยพอดีมาผสมดินก็เลยมาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะเป็นพีทมอสนะคะ เป็นพีทมอส เอ่อพี่ปิ่มจะใช้ประมาณสักประมาณ สามถ้วยนะคะ คือเราจะ ถ้วยแล้วกันนะคะ ถ้วยสักประมาณเอ่อ ขนาดนี้อ่ะ เพื่อนๆจะได้นึกออกนะคะ ขนาดนี้สามถ้วย นะคะ หนึ่ง สอง สามถ้วยแบบนี้นะคะ และก่อนที่เราจะผสมนะคะ เราต้องเช็คดูก่อนนะคะว่า เอ่อพีทมอสเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนหรือเปล่านะคะ ถ้าจับตัวกันเป็นก้อนเนี่ย เราต้องขยี้หรือว่าบดให้เขานะคะ เอ่อละเอียด เพราะว่าถ้าพีทมอสจับตัวกันเป็นก้อนเนี่ย ความชื้นที่อยู่ในดินนะคะ เขาก็จะไปเหมือนกับเวลาเป็นก้อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ความชื้นก็จะไปรวมอยู่ที่เดียวกันอย่างเงี้ย มันจะทำให้ดินเนี่ยความชื้นไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะทำให้เก็บความชื้นสูงนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเราควรที่จะขยี้ให้ พีทมอสละเอียดก่อนนะคะ ส่วนผสมก็ เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อันดับแรกพี่ปิ่มจะใส่ทราย หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นทรายหยาบแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปใน พีทมอสนะคะ หนึ่งถ้วย ผสมลงไปนะคะ แล้วก็ มีพีทมอส มีทรายแล้วนะคะ อันอย่างที่สามก็คือเพอร์ไลท์นะคะ เราจะใส่ ประมาณสองถ้วยนะคะ สูตรดินนะคะจะไม่ตายตัวนะคะ เน้นที่ความโปร่งมากกว่านะคะ เพื่อนๆจะผสมให้อัตราส่วนมากกว่านี้กว่าที่พี่ปิ่มผสมก็ได้นะคะ แต่ ไลทอปนี่คือไม่มีอะไรมากเลยค่ะ คือ ให้เขาโป่งไว้แค่นั้นพอ นี่เห็นไหมคะ สองถ้วย พี่ปิ่มจะใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อความโปร่งมากๆ มีฝุ่นนะคะ ระวังเพอร์ไลท์ ยังไม่โปร่งพอนะคะ เพิ่มไปอีกนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวพี่ปิ่มจะใส่ หินภูเขาไฟนะคะ เบอร์เล็ก หรือจะเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แต่พี่ปิ่มมีเบอร์เล็ก พี่ปิ่มจะใส่เบอร์เล็ก สองถ้วยนะคะ สองถ้วยไปเลยนะคะ ไม่โป่งให้มันรู้ไปนะคะ แล้วเรามีอะไรอีก อ๋อ เรามีปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะใส่แค่ประมาณปริมาณนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่มจะตักให้ดู แค่หนึ่งในสามของถ้วยนะคะ เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน นะคะ หรือจะเป็นใบก้ามปูหมักก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ คนให้เข้ากันนะคะ พี่ปิ่มไม่ได้ใส่ถุงมือต้องขออภัยด้วยนะคะ ลืมค่ะ เวลา ทำอะไรนี่นะคะ ไม่ค่อยจะใส่ถุงมือเลย เพื่อนๆอย่าทำเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ใช้ถุงมือจะดีกว่า เพื่อความสะอาดนะคะ นะคะ วิธีการเช็คนะคะว่าดินโปร่งหรือเปล่านะคะ ให้เราเอ่อ ฉีดฟอกกี้นะคะ ฉีดน้ำไปนะคะ แค่ฉีดนะคะ น้ำจะหมดนะคะ ให้พอเอ่อชุ่มๆนะคะ แล้วก็จับดู เขาติดกันเป็นก้อนไหมนะคะ ถ้าเขายังเป็นก้อนอยู่นะคะ ให้เราเพิ่ม ส่วนผสมลงไปอีกนะคะ พี่ปิ่มมองดูแล้วยังเป็นก้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ หินภูเขาไฟเพิ่มลงไปอีกนะคะ อีกถ้วยหนึ่งนะคะ โป่งมากทีเดียวนะคะ นะคะ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนแล้ว เรามีอะไรบ้างแล้วนะ ทบทวนกันหน่อยนะคะ มีเพอร์ไลท์ มีทราย หนึ่งถ้วย หินภูเขาไฟสามถ้วย เพอร์ไลท์สองถ้วยนะคะ แล้วก็พี่ปิ่มจะใส่ ดินญี่ปุ่นนะคะ หรืออาคาดามะลงไปเพิ่มนะคะ นี่นะคะ พี่ปิ่มจะใส่ ดินอาคาดามะลงไปเพิ่ม เพื่อเป็นแร่ธาตุให้กับ ตัว ดินนะคะ เพิ่มแร่ธาตุให้เขา ปึ๊บ หนึ่งถ้วยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีความเป็นก้อนเลยนะคะ นะคะ โปร่งมาก เดี๋ยวพี่ปิ่มจะใช้ฟอกกี้ฉีดอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องแฉะนะคะ เพราะ นี่เห็นไหมคะ ไม่เป็นก้อนแล้ว โอเค ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ยากันแมลงนะคะ สตาร์กันจี ในอัตราส่วนขนาดนี้นะคะ พี่ปิ่มจะใส่หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะ สองช้อนชานะคะ โอเค แล้วเราก็ คนรวมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการปลูกเจ้าไลทอป สั้นๆนะคะ พอดีพี่ปิ่มจะลงปลูกแล้วก็เลยอัดคลิปไปด้วยเลยละกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ พี่ปิ่มจะใช้กระถางปูนนะคะ เป็นกระถางปูนหล่อ ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอ่ออนุความหนาแน่นของกระถางปูนเนี่ยจะแน่นกว่ากระถางดินเผานะคะ ก็เวลารดน้ำเราก็ไม่ต้องรดชุ่มกระถางนะคะ เราก็รดแค่พอให้น้องได้รับน้ำหน้าดินชื้นก็พอนะคะสำหรับกระถางปูนนะคะ ก็อาจจะดูแลยากกว่ากระถางดินเผานิดนึงนะคะ แต่ก็ ไม่ยากมากซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่มจะลองก้นกระถางด้วย หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ พี่ปิ่มเอากากมะพร้าวนะคะ มาใส่ ลองปิดรูเขาหน่อยหนึ่ง นะคะ เพราะว่า รูเขาค่อนข้างใหญ่แล้วเราก็ หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่รองก้นนะคะ รองก้นกระถางนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไป ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ดินลงไปนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ใส่ดินลงไป แบบนี้นะคะ คือ ต้นนี้นะคะ พี่ปิ๋มล่อรากมาได้เอออาทิตย์หนึ่งนะคะ คือรากเขาก็ออกสามารถลงปลูกได้แล้วนะคะ อย่าให้ยาวกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะลงปลูกยาก หาไม้ปลายแหลมนะคะ นำทางรูนะคะ แล้วก็นำรากลงไป โดยธรรมชาตินะคะ จริงๆแล้วเจ้าไลทอปเนี่ย ช่วงลำตัวลำใบลำต้นเขานะคะ ช่วงลำต้นเขาจะอยู่ลงลงดินนะคะ ลงใต้ดินเลยแหละ เขาจะ เปิดมาแค่หน้า แค่หน้าใบแค่นั้นนะคะ ในธรรมชาติความเป็นจริงแล้วนะคะ แต่ทีนี้ว่าภูมิอากาศบ้านเราเนี่ยค่อนข้างชื้นร้อนชื้นนะคะ ถ้าเราฝังเขาลงไปมากๆเนี่ย ถ้าเกิดว่า นาเอ่อความชื้นนะคะ น้ำแห้งไม่ทันอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ ลำตัวเขาเอ่อเน่าได้นะคะ เกิดอาการเน่าได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้เขาขึ้นมาหน่อยนึง ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เราจะโรยหน้าด้วยดินเอ่อ ญี่ปุ่นนะคะ หรือจะเป็นทรายก็ได้นะคะเพื่อนๆ เขาจะมีทรายที่สำหรับไว้โรยหน้า เจ้าไลทอปนะคะ พี่ปิ่มก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่ออะไรว่าจะไปหาซื้อมาเหมือนกัน เวลาโรยทรายก็สวยดีนะคะ คือเราจะไม่ค่อยมีปัญหา กับความชื้นเจ้าไลทอปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเรารดน้ำเดือนละครั้งสองครั้ง นะคะ ถ้ารดหนึ่งอาทิตย์เนี่ย มันจะชื้นไปนะคะ มันจะความต้องการมากไป เราเพื่อความมั่นใจเนี่ยเราเลี้ยงเขาแบบ ให้ไฟอย่างเดียวนะคะ ให้แสงอย่างเดียว ถ้าเพื่อนๆไม่มีไฟหลอดไฟนะคะ ก็สามารถเลี้ยงแดดเช้า นะคะ แดดเช้าแล้วก็พรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ช่วงแดดเย็นอีกสักหน่อย พรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ จะ ไม่เป็นอันตรายต่อเจ้าไลทอปนะคะ แล้วก็เขาก็จะได้รับแดด อย่างเพียงพอนะคะ แต่ต้องเป็นแสงที่พราง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ก็แค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะ ลงปลูกได้แล้ว แล้วก็ อีกสัก เอ่อ สิบวันแล้วค่อยเจอกับน้ำนะคะ ค่อยเจอกัน <laughs> พี่ปิ่มก็จะเลี้ยง แสงเขาก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ให้เขาได้เจอน้ำ เพราะว่าเขาก็เพิ่งได้รับน้ำมาจากการล่อรากนะคะ ก็เว้นระยะเขานิดนึง เดี๋ยวจะได้รับน้ำมากไปนะคะ ต้องระวังนิดนึงสำหรับไลทอปเรื่องน้ำนะคะ เรามาดูกระถางต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ปลูกสักเป็นตัวอย่างสักสองกระถางเนาะ โอเค ใส่หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ลงไปนะคะ ช่วงนี้ก็มีคลิปไลทอปออกมาค่อนข้างถี่นะคะ ก็ เพื่อ เพราะว่าเพราะว่าต้องรีบปลูกเขานะคะ รากเขาออกแล้ว ก็เลยอัดคลิปมาให้เพื่อนๆชม ไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ ค่ะสำหรับไลทอปที่พี่ปิ่มล่อรากไว้นะคะ หัวนี้ก็ประมาณ เอ่อสามเซนได้นะคะสามเซนได้สองเซนกว่าสามเซนเนี่ยประมาณเนี้ยหัวหนึ่งก็พี่ปิ่มซื้อมาไม่แพงนะคะช่วง พวกนี้ก็คือราคาประมาณไม่ถึงร้อยบาทนะคะ เอ่อเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ แล้วแต่ลวดลายเขาด้วยนะคะก็ ตอนนี้พี่ปิ่มก็ยังดู ไม่เป็นนะคะว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนอะไรยังไงนะคะแต่ก็ ดูที่ลักษณะผิวมากกว่าเวลาเลือกซื้อนะคะดูลักษณะผิวเขาไม่เป็นแผลแล้วก็เลือกเอ่อ ต้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพราะว่าต้นเล็กๆเนี่ยพี่ปิ่มได้มาเป็นพอร์ตแล้วก็ ลงปลูกไปแล้วทีนี้ยังไม่มีต้นใหญ่ก็เลยอยากจะได้เวลาเพื่อนๆเลือกซื้อสำหรับมือใหม่นะคะก็คือแนะนำให้เลือกที่ผิวไม่เป็นแผลแต่ถึงเป็นแผลก็ไม่มีผลกับการเจริญเติบโตนะคะแต่ว่ามันไม่สวยแค่นั้นเอง คือพี่ปิ่มก็มือใหม่นะคะกลัวว่าถ้าเกิดว่าเป็นแผลหรือ หรือเรารักษาไม่เป็นอย่างเงี้ยเราก็กลัวเขาจะเน่านะคะก็เลือกที่ไม่เป็นแผลดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ โอเคก็มาใส่ทรายกันดีกว่า ใส่ วัสดุปลูกนะคะวัสดุปลูก นะคะแล้วก็เหมือนเดิมนำทางให้เขา เอารากใส่ลงไปนะคะ อย่างเบามือนะคะอย่างเบามือ โรยให้สูงหน่อยก็ได้นะคะ เผื่อดินกะดินให้เขาด้วย คือลายถอบนี่นะคะคือถ้าเขาเตี้ยเนี่ยเขาจะเป็นที่นิยมนะคะทรงเตี้ยๆอ้วนๆอย่างเงี้ยจะเป็นที่นิยมราคาก็จะสูงนะคะถ้าเป็นสีที่หายากด้วยสีชมพูสีม่วงเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก เขาจะนิยมทรงเตี้ยๆกันนะคะทรงสูงๆเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยนิยมนะคะก็ราคาก็จะถูกหน่อยเวลาเรามือใหม่เลือกซื้อเราก็เลือกที่ เอ่อราคาถูกก่อนนะคะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นไปเราจะได้ เอ่อไม่ เสียใจมากนะคะ <laughs> โอเคได้อีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ก็คลิปนี้ก็ได้สูตรผสมดินนะคะไป สำหรับปลูกไลทอปนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกไลทอปหรือต้นไม้แคคตัสต่างๆนะคะ ก็มีปัญหาอะไรข้อสงสัยอะไรเอ่อสอบถามกันได้ถ้าพี่ปิ่มพอทราบพอ ดูข้อมูลนะคะก็จะตอบให้กับเพื่อนๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปิ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย